Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you.
Birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
เอาใครเกิดวันนี้เอามาอยู่ตรงนี้เลยครับอ่าเป็นวงเลยเด็กๆด้วย
you. อ่ามาเลยค่ะเดือนพฤศจิกานะคะ แล้วก็ย้อนหลังด้วยน้องแชมป์น้องเชนน้องภูผานะคะอ่ามาหมดเลย
มาเด็กๆมา อาเมมา พิมพ์ด้วยไหม
มาเลยลูกมา
เกิดเดือนไหน
อ่าพิมพ์ด้วย
มา หนูเลยไปนานแล้วอาจารย์
มีใครกลับ
เอาเลยก็มาได้เออ
ไม่เป็นไรดูจับกล้องดีกว่า
เนาะ
อ่า
อ่ามาเลย
อ่าเด็กๆไปลูกไป
เด็กๆมา
อ่า
คนนั้น
มาแล้วมาลูกมา
มาเร็วเชิญมา
อ่า
เออ
อ่าเดี๋ยวเราจะร้องอีกรอบนึงนะคะ Happy birthday to you.
Day to you.
Happy birthday to
Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday,
Happy birthday, happy birthday,
happy birthday to you.
happy birthday.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
เป่าเลย
ขอพระเจ้าทรงอวยพร
เป่าเลย
ขอพระเจ้าทรงอวยพร ขอพระเจ้าทรงอวยพระพร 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 ฮาเลลูยาเป่าได้เลย Happy birthday to you ค่ะโอเคเออ
อ่าเด็กๆเป่าเลย โอเคเราอธิษฐานด้วยกัน
อ่าอธิษฐานด้วยกันนะคะ
พระเจ้าลูกสรรเสริญพระองค์ในเวลานี้ความรักของพระเจ้าดำรงอยู่กับเราที่นี่ขอพระเจ้าเมตตาเด็กๆทุกคนขอพระเจ้าเมตตาเขาสุขภาพร่างกายที่เขาจะเติบโตอยู่ในพระคุณของพระเจ้าขอพระเจ้าใส่สติปัญญาให้กับเขาเมื่อเขาเติบโตพระองค์จะใช้เขาเป็นเป็นภาชนะเป็นอุปกรณ์ที่จะขยายอาณาจักรของพระเจ้าขอพระเจ้าเมตตาเมเช่นเดียวกันสุขภาพร่างกายในงานรับใช้ในคริสตจักรที่นี่ก็ขอพระเจ้าเมตตาทรงนำที่เขาจะเป็นภาชนะเป็นอุปกรณ์ ในการรับใช้ร่วมกันที่จะยืนหยัดและหนักแน่นเราจะก้าวพ้นปัญหาและอุปสรรคไปด้วยกันสรรเสริญพระองค์ขอบคุณความรักของพระเจ้าเพื่อคนของพระเจ้าที่พระองค์ทรงเลือกสรรไว้ เยอะแยะมากมาย แต่คนงานของพระเจ้ายังมีน้อยอยู่ วันนี้ลูกขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงใช้เราทั้งหลาย เป็นภาชนะเป็นอุปกรณ์เพื่อที่จะไปเก็บเกี่ยวข้าวนั้น ที่พระเจ้าได้จัดเตรียมไว้สรรเสริญพระองค์ขอบคุณพระองค์ ปัญหาและอุปสรรคนั้นเราเชื่อว่าพระเจ้าจะดูแลข้างหลังเรา ให้เราก้าวผ่านปัญหานี้ไปให้ได้โดยพระคุณของพระองค์ เพื่อเราจะรับใช้พันธกิจของพระเจ้าอย่างเกิดผลอย่างมากมาย ขอพระเจ้าเมตตาครอบครัวอันนี้เป็นครอบครัวแห่งพระคุณของพระเจ้าเช่นเดียวกัน และพี่น้องทุกครอบครัวไม่ว่าเป็นครอบครัวพิมพ์ครอบครัวพี่ออดและครอบครัวลูกของข้าพระองค์ทุกคนก็เช่นเดียวกันสรรเสริญพระเจ้าสภาพร่างกายแม่ไม้พวกมันยืนเช่นเดียวกันขอพระเจ้าเสริมกำลังเรี่ยวแรงที่แม่ไม้จะเดินได้เป็นปกติ โดยพระคุณของพระเจ้าไม่มีอะไรที่พระองค์ทรงทำไม่ได้สรรเสริญพระองค์ขอบคุณพระองค์เวลานี้ไม่ว่าจะเป็นน้ำฝนก็เช่นเดียวกัน ในการทำมะเขือต่างๆทำการเกษตรทุกอย่างนั้นขอการเกษตรนี้ให้อยู่ในการครอบครองที่มาจากพระเจ้า ทุกสิ่งนั้นพระองค์จะอวยพรน้ำมือในสิ่งที่เราทำขอพระเจ้าเมตตาที่จะขยายข่าวประเสริฐไปสู่คนอีกมากมายตามพื้นที่ต่างๆที่พระเจ้าได้จัดเตรียมเราไว้สำหรับงานของพระองค์ทุกคนพระบิดาเจ้าสรรเสริญพระองค์ในเวลานี้ขอฝากรายการนี้ไว้กับพระองค์ขอพระเจ้าเมตตาสภาพร่างกายในวันคล้ายวันเกิดของพี่น้องทุกคนไว้ในพระหัตถ์ของพระเจ้ากราบทูลกับพระองค์ในนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า
อาเม
อาเมน
น ขอพระเจ้าอวยพระพร
พระพร
ฮาเลลูยา
โอเค